โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม
โอเคครับ สวัสดีครับผมนัท Audiocity ครับ
สวัสดีครับผมป้า Audiocity ครับผม
ครับน้องป้ายวันนี้เอาอะไรมารีวิวครับ
NT1 ครับผม
NT1 เป็นของแบรนด์
ใช่
RODE นั่นเองใช่
ใช่ครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ
โอเค ดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างข้างใน
ใช่ครับเปิดออกมานะครับชิ้นแรกก็เป็น RODE Cable 6M นะครับ
คือสายสัญญาณ XLR นะครับเขาแถมมาให้นะครับ ความยาวถึง 6 เมตรเลยนะครับ โอเค
หัว XLR ใช่ไหมครับคุณนัท
ใช่ครับ
ปึ้ง เป็น RODE Mic ครับ RODE Mic
โหลดไมค์ครับโหลดไมค์
อ๋อ RODE ไมค์ครับผม
อันนี้เป็นตัวไมค์แน่นอน มีถุงผ้า
นี่เป็นอะไรครับ
ให้ด้วยครับไว้คลุมกันฝุ่น
ถุงผ้า อ๋อเป็นถุงผ้าของ RODE นะครับแล้วก็อะไรเป็นเจ้าตัวไมค์นะครับ
RODE NT1
รูปร่างเนี่ยเป็นสีดำ
สีดำด้านเนาะทั้งตัวเลย
แตกต่างจากเจ้าตัว NT1A ก็คือ NT1A นี่เป็นสีบอลทองนะครับอันนี้ก็เป็นสีดำทองนะครับรวมถึงแผ่นไดอาแฟรมข้างในด้วยนะครับเป็นสีทองด้วย
ครับ ใช่ครับ
ใช่เวลาเราจะใช้นะครับก็ต้องหันด้านจุดนะครับเข้าหาตัวนะครับเพื่อที่จะ
ครับเพราะว่ามันรับเสียงแบบ cardioid คือรับจากด้านหน้าด้านเดียว
ด้านเดียวคือพูดจากด้านหลังเนี่ยถามว่าได้ยินไหมได้ยินนะครับแต่ว่ารับน้อยมาก
ใช่มันจะเข้าไม่เต็มที่
ใช่เข้ามาเต็มที่โอเคนะต่อไปเป็นตัวซึม6ครับซึม6
SM6
อ๋อ SM6
ก็เป็นเหมือนเป็น pop filter กับ shock mount ของเขา
อันนี้ก็คือ shock mount กับ pop filter นะครับเขาให้มาคู่กันเพื่อที่เวลาเราพูดเนี่ยมันจะไม่ดังพุพะพุพะอย่างเงี้ย
ช่วยกันลม
ใช่กันลมเวลาเราพูดหมุนเสร็จเรียบร้อยนะครับก็อย่าลืมหมุนตรงด้านข้างด้วยนะครับตรงนี้ใช่เพื่อที่จะล็อกไว้นะครับไม่ให้มันขยับอันนี้ก็หมุนประกอบเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เหลือเจ้าตัวไมค์นะครับก็คือเสียบเข้าไปตรงกลางนะครับของร่องมันจะมีรูที่ไว้เสียบกับไมค์นะครับตรงกลางข้างล่างก็จะมีที่ล็อกฐานอีกทีหนึ่งนะฮะ
เพื่ออะไรครับล็อกไว้ Okay. ครับ
ก็คือถ้าสมมติเนี่ยบิดเนี่ยพี่ครับพี่ครับทำไมมันไม่ตรงนะครับนี่ครับเราก็บิดให้มันตรงนะครับ
ปิดให้ตรงแล้วค่อยหมุนข้างล่าง
แล้วก็ไปหมุนตูดเอานะครับ
ไม่ใช่หมุนตูดนี่ครับ
โอเคโอเคแล้วก็หมุนตูดให้สนิทนะฮะ ใช่
และด้านนี้ก็ไปเสียบกับขาไม้อีกด้านหนึ่ง
ใช่ด้านนี้ก็ไปเสียบความไมค์ตัวนี้เป็นมีสเปคยังไงบ้างครับคุณนัท
สเปคก็คือตัวนี้ครับเป็นไมค์แบบ Condenser นะครับมีการรับเสียงแบบ cardioid อย่างที่บอกไปคือรับเฉพาะด้านหน้านะครับ
ด้านหน้าด้านเดียว
แล้วก็ตอบสนองย่านความถี่ที่ 20 Hz ถึง 20 kHz นะครับ Maximum SPL นะครับจะอยู่ที่ 132 เดซิเบลนะครับและมีค่า Impedance ที่ 100 โอห์มครับ
แล้วตัวนี้มีความสามารถพิเศษยังไงบ้างครับคุณนัท
ความสามารถพิเศษของเขาเลยนะครับคือรุ่นนี้ครับเขามีค่า
ใช่
Self-Noise ที่น้อยมากครับมีเพียงแค่ 4.5 เดซิเบลแค่นั้นเอง
นี่ self-noise นี่บางคนยังไม่รู้จักว่า self-noise คืออะไร
Self-Noise นะครับคือ noise หรือเสียงรบกวนเนี่ยที่เกิดจากตัวของไมค์เองนะครับซึ่งไมค์ทุกรุ่นมี self noise เหมือนกัน
ทุกไมโครโฟนนี่มีหมด
ใช่ครับมีหมดครับ
แต่ตัวนี้อ่ะน้อย
ใช่ตัวนี้จะมีน้อยคือเขามี self noise แค่ 4.5 เดซิเบล
ก็คือน้อยมาก
น้อยมากครับ
ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่นัทนะครับลองร้องเพลงแล้วก็ดีดกีตาร์นะครับเผื่อที่คนที่ชอบ cover เพลงให้ได้ test ลองฟังแต่ผมแนะนำจริงๆก็คือเข้ามาลองฟังตัวจริงดีกว่า
ครับใช่ครับ
ใช่นะเดี๋ยวเราไปชมกันเลย
ส่งในตาหวานให้ติดตึงตาแล้วเธอก็เดินหายเหมือนอย่างนินจาหยอกเย้าแวบไปแวบมาแล้วเธอก็หายไป บอกแต่คำหวานที่สุขอุราแล้วเธอก็เดินหายเหมือนอย่างนินจาหยิบแก้วชนไปชนมาแล้วเธอก็หายเที่ยงคืนฉันออกมาคอยเธอก็ละละลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลลาเจอเธอไม่ทันล่ำลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลลาเธอเอาแต่ละละลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลลาฉันคงกลับมานอนแล้วร้องไห้โอ้
ครับทุกคนก็ได้ฟังเสียงกันไปแล้วโดยที่ใช้ไมค์ NT1 นะครับต่อกับ interface แล้วก็เข้าคอมนะครับผมเพื่อได้ยินเสียงที่ชัดเจนแล้วก็เป็นเสียงของตัวมันจริงๆท่านใดนะครับอยากฟังตัวจริงหรืออยากมาลอง
ครับ
test ด้วยเสียงของตัวเองนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่สายไหม
ครับ
85 นะครับเป็นออฟฟิศหลักหรือว่า Audiocity สาขา CDC นะครับเป็นหน้าร้าน
CDC ครับ ใช่
ถ้าอยากไปหน้าร้านสาขา CDC ก็สามารถ inbox เข้ามาก่อนเพื่อที่ทางเรานะครับจะได้เตรียมไมค์ไปที่ CDC ให้
ครับแล้วก็ใครที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปดูในเว็บ audiocity.co.th ได้นะครับ
หรือว่าท่านใดนะครับเห็นแล้วแบบชอบเลยนะครับฟังเสียงพี่นัทแล้วชอบเลยก็สามารถสแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอตรงนี้ได้เลยใช่
ครับกดหยุดแล้วก็สแกนเอา
ใช่แล้วก็มันจะเข้าไปที่ LINE แอดนะครับแล้วก็สอบ้ถามทางทีมงานได้เลย
โอ ใช่ครับมีทีมงานรออยู่นะครับ
ครับผมท่านใดนะครับที่ถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับหรือว่าอยากท่านใดครับอยากดูตัวไหนหรือว่าสนใจตัวไหนอยากฟังอยากรีวิวให้ผมรีวิวตัวไหนครับสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ